สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มากินข้าวบ้านสะบ้านบ่าวโบครับมื้อนี้ พากันกินข้าวเองเห็นแล้วเขาบ่เอิ้นกันแน่ฮะ
เด้อเด้อมาให้
เออนี่ยังกับเขา
อยู่ไหนมา
ตามหมดแล้วเด้อ
ปอดครับพี่น้องเอ้ยกับข้าววิเศษครับมื้อนี้อันนี้นี่
อืม
ต้มไก่
ต้มไก่
อันนี้กับไก่
ไก่
อันนี้กับป่น
แต่ตับ กินเบิดแล้ว
ปนปนเขียดนะ
บัว
บนปลา
กดปลาทู
ปลาปลาหมอปลาหมอ
บ่ครับโอ้ครับมื้อนี้ครับมากินข้าวบ้านบ่าวโบครับมื้อนี้ครับผม
ปลาสองตัว อืม
ผมถ่ายกล้องนี่ผมบ่ต้องใส่แฟลชนะครับพี่น้องเอ้ย
เป็นยังไง
ครับมากินข้าวครับไม่ได้พี่น้องครับ ครับสางโม่ครับ
ตักหอยแล้วนี่ว่าให้
อีสานแสบนัวครับผม
ผมนี่ครับ
ครับครับ
มาแซ่บแล้วกันครับ
ครับครับปลัดขิกลูกอีสานครับ
นี่ปลาแดกบ้องนี่เนี่ยปลาแดกบ้อง
ครับ เมาหยองหยองหยอยครับ
กับผมนี่ปลาแดกบ้องแซ่บแซ่บ
แซ่บครับ
นี่
กับผมเมาแห้งครับ
นี่นี่
มาเลยครับพี่น้องครับผม
เดี๋ยวจะเผาดิล่ะ
ใส่
อืมจะเผากิน หาอีกหาอีก
บ้า
หาอีก
อุ้ยไตมันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกินไหนเบิ้งนี่จะกินไหนเบิ้ง
ไป บ้าเออครับผมเมาหยองครับ
นี่นี่ปลาแดกบ้องไงพี่น้องเอ้ย
เมาหยอง
นี่กินกับผักขม
เออ มันแซ่บบ่ปานใดบ่
ยังยังยังเดี๋ยวครับ
เกิดมาบ่เคยกินนะ
ปลาแดกบ้อง
บ่งั้นเสียแล้วมันคือเหม็นเหม็น
ยังไม่หรอ ยังเดี๋ยวลองลองกัน
โอ้กินกินเถิด
บ่
ท้องหยอกๆอยู่เว้ย
จะลองลอง
ครับพี่น้องมาครับเด้อกินข้าวครับผม
อืม
ครับอยู่บ้านบาวโบครับผม
ครับครับครับ
เมาหยองก็แต่เขียดมากเมื่อคืนครับเดี๋ยวปนเขียดครับนี่
อืม
ให้เราปนเขียดครับนี่ตัวนี้ปนเขียดเนาะนี่
อืมไหนปนเขียด
ครับ นี่วะครับนี่ครับครับผักลวกครับ
โอ้ถามว่าอยู่ท่านไหนกิน อู้เผ็ดครับ
เฮ้ยอยู่บอก
อืม
หยอง
อืม
เขาเปลี่ยนกันเถอะตัวมาไทยเขาสิไปกินเขาไหม
อืมเดี๋ยวหายดิ
ปลาลัดอิ่มยัง
มือเจ้านี่
บ่
ขอกินมาอิ่มเด้อขอกินไปกินจะมาถ่ายแท่นข่อยนะปะนี่
อืม
บ่
ว่าไหวเพชรมาให้เลย
เดี๋ยวนะ
กำลังแซ่บ
พี่น้องเรา
นั่นมาขาดต้อนขาดต้อน
พอแล้วพอแล้ว
ให้พี่น้องเราซิม
บ่
กินกันบางนี่เออ
ครับมาเด้อครับพี่น้องกินข้าวผมมือนี่ครับ
อยากกินเนาะ
ตั้งกล้องก็ได้
อืม
โอ้มันสั่นนี่นั่น
อุ้ยเสียไปทางหลังข้า
ครับพี่น้องนะครับกินข้าวผม
อืม แปลกอีหลีวะ
ยองเนี่ยมันยังกินไหมยอง
ตับหาย
ไป ตับหายไปสิไก่มุ้ยตับบ่
บางที
ไก่
ตับหาย
บอกว่า
บ่อะ
ตับ
อืม
ตับหายว่ะงานนี้
บ่เฮงตับหาย
ไก่บ่มีตับ
กินไหมเด้อ
เอ้า บ่เฮงข่อยเหลือให้
ยับอีกหน่อย
ฮะ
ยับอีกกินน้ำหน่อย
เดี๋ยว มีตีนให้
ผมเคยเห็นคนเขียดนะจะเสียบพักลวกมันจะเสียบ
นี่คนเกียนนะเอา
นั่นโอ้โอเคครับ
ตับหายเหลือแต่ตีนบ่เฮง
โอ้ขอโทษเด้อขออภัยขอกินผักหน่อยเดี๋ยวกินผัก งับไปเลย
ไม้มีตับ
มันก็ไปใส่
นั่งกินข้าวอ่ะพี่น้อง
ไม่ตับแห้ง
อุ้ยผู้ใดยังใหม่นี่ ปลาตีนเขียด มาครับพี่น้องครับผมอยู่กับผมด้วยครับแซ่บๆครับผมมื้อนี้อยู่บ้านบาโบครับ
บ่มี บ่มีตับมีแต่ตีนอ่ะ
บาโบก็ต้มไก่ครับผมนี่ลวกผักแค่เจียวโคตรเขียดครับพี่น้องมึงปุ่มไหมครับข้าวหมกแง่ครับพี่น้องนี่
เสียบเสย
มึงนี่ครับนี่มึงผมกินมั้งครับนี่ นี่ครับพี่น้องอุ้ยจุย
อุ๊ย
ครับนี่ครับนี่คมเสียบคมนัวครับแซ่บเสียบครับพี่น้อง อืม อืม
เสียบคือกันเท่าไหร่
มาจวดนะครับพี่น้อง
แต่ว่าตับ
เรียบร้อยครับ
ผู้ใดลักตับ โอ้นี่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 พี่แม่ โม่พี่โม่
คุยกันเขาก็
เออ
อืม
แม่ครับน้องครับผม
โอ้แต่ต้มไก่แซ่บครับ
บอกแม่เนาะ
แล้ว คือบ่หูดเอากลางมันออกไหมใบเอียงนี่
ไปครับผม
มันมะขามอ่อน
มา
บอก
อืมบ้างนะ
ไม่สอนไปสอนคอยบอก
ก่อน
บอก
เออ
จวดน้ำกันครับพี่น้องมาจวดน้ำกันนะ มีอาหารหลากหลายหาหมูครับพี่น้อง มีหอดไก่มีหอดหมูมีหอดกบมีหอดเขียดครับ
หมูหนึ่งหมูสอง
น้ำพริกก็มีครับปลาแดกก็มีปลาหน่อยก็มีครับผม
หมูหนึ่งก็มา
มือ
ผักก็มีครับผักลวกครับผมพี่น้องผักลวกครับถั่วก็มีครับถั่วสดครับถั่วสดครับผม
มือ
เสียใช่ไหม
ซื้อโบจักให้ครับ
มื้อนี้กินอยู่หมู่หนึ่งครับเดี๋ยวมื้ออื่นกินหมู่สองครับ แล้วมื้อต่อไปกินหมู่สาม
ปกหาหมู
ได้จับเป็กแล้วเจ้า
ฮะ
ได้จับเป็กแล้ว
น้ำตุ่มไหม
สองเป็กแล้ว
ของข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวเช้าแล้ว แค่นี้อยู่
ออกหอยยัง
แล้วโอ้บ่ซื้อดองยางไว้ดองให้ข่อยเนี่ยให้กุมเบี้ยวข่อยจังได๋เนาะ อ๋อฮู้แล้วว่าเออเจ้าเออเจ้า
มีมีอยู่มีอยู่
บ่แม่นเจ้าคือเตรียมรับสถานการณ์ดีอยู่เขาว่าเป็นหยังมากับโรคไอ้ โควิดโอ้โรคโคโคไอ้โควิดเอิ้ม
โควิด
ให้ใส่แอลกอฮอล์เนาะว่าแม่นอยู่
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
บ่ต้องผสม บ่
มันจะฆ่าเชื้อได้
บ่
อืม
อืม
ไอ้พาปิดจมูกผมว่าจะไปหาหลักจุดส่งเมียแต่มาตัดใส่
แอลกอฮอล์ผมเกินร้อย
บ่นำไปบ่เด้อ
บ่ยาน
ครับพี่น้องครับเด้อจ้าครับผม
ครับผมมากินนะครับ จดไร
ไม่ใช่อะ
ตักแรง
ต้อง บ่
สต็อปหรอ
บ่
เอาตักเอาน้ำไอตอนอุ้ยไปไป
เพื่อจะกินอย่างเนาะไล่ไก่จนว่า
ไปไป
ไม่ใช่มา
ฮะ
ไม่ใช่มา
โอ้ย
ไปตั้งกล้อง
ไปกินน้ำก่อน
เอา เอากินแบบ
ครับครับพี่น้อง
แซ่บๆวะ
อิ่มเลยปะเนี่ย อิ่มนะอิ่มอิ่มน้ำอิ่มน้ำเลยนี่
อืมเราเปลี่ยนครับ
โอ้ต้มไก่ใส่สมุนไพรน้ำคือเบิดเลย
คอยใช้นี่คอยใช้ ใบมะขามอ่อน
ให้ตู้ไปเลย
ใบ ใบมะขามบอนแล้วก็ใบสะม่วงใบสะม่วงแล้วก็
อืม
ใบก็ใบม่อน
ได้ ได้สม
แล้วก็ มะขามเปียก
ไผ่ตู้ไทยมั้ยไปเสียแสงมั้ย
เออไปจะใส่ เออแม่นแล้วล่ะ
เราใส่พริกบ่
ใส่อยู่
กระเทียมดิ
ใส่อยู่ครับ
หอมดิ
พอกินอยู่ครับจะบอกจ้าคนไหนบ้าง ใช้ทุกอย่างครับ
แล้วกินแต่น้ำเนาะ ใส่สมุนไพรหลายขวด
บอกว่ามันสมุนไพรมันเฮามันเป็นยาเบิดน่ะกินไปโลดบ่มีหยัง
แกแก โควิดบ่ แกโควิด
มันบ่แก่หยังดอกเฮาบ่ฮู้บ่มันนักวิจัยแต่ว่ากินหยังโลดสมุนไพรกินโลด ได้เบิด
พี่น้องเอ้ยกินปลาแดงนะครับว่าเป็นครับกินผักซื่อๆครับ
ไหนมันอิ่มปากอิ่มท้องนะ
ไอ้
เอาว่ากินประเดี๋ยวเป็น
ไม่เดี๋ยวว่าเป็น
มันเห็นยำตอนอยู่
เอ้ยบ่นั่นอยู่เฮือนเฮ็ดบ่ได้ขาย
มันนั่น
เออคนวันทับไงรัตนะ แม่น้ำมูล
ยำยำตอนประเดี๋ยวไงกูมัว
เนาะ อุ้ยอย่าอย่าหูจักเลยปลาแดงนี่เสียปลาแดงอยู่บ้าน
จับสีกัน
สวยเลย
เออ
บ้านแรงประเดี๋ยวแท้
แดงก็มาจากเหล้าเลย
เนาะ
สีเหล้านะ ตวงวะ
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็โอเคเนาะพี่น้องแบตผมก็สิเบิดนะพอดีก็ ขอกินข้าวครับพี่น้องคลิปนี้ขอลาครับเด้อ
เออ
เนี่ยขอกันด้วยนะสิกินข้าว
เออพี่น้องมากินข้าวกัน
สิกินข้าวกับขอกันด้วยนะว่าสิขอกินข้าว
มามามาครับ กินข้าวรอบดึก
ขอเจ้าของบ้านเขาดิล่ะนิดเดียว
โอ้พี่น้อง
อืม
แต่ว่าว่าสิขอกินข้าวกับขอพี่โบจ้ะ
รอบแรกมา อืม
บาโบขอกินข้าวนะครับเด้อเดี๋ยวผม
ครับครับครับเออเออ
ตีนที่หายไปก็กินนะตีนนะ
โอ้ย ครับพี่น้องมาเด้อครับผมเอิ้นเทื่อหาเด้มาเด้อ ครับ
ไอ้เขานั่งรถไฟมาบ่
อ่ะพบกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe
อืม
ซับบักมีซับบักนูนซับยังกับซับทุกอย่างครับพี่น้องขอให้แต่กด
อืม
subscribe ครับพี่น้องครับ
อย่าลืมกดกระดิ่ง
ครับคลิปนี้ก็โอเคครับขอบครับผมครับ
เดี๋ยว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 เขาท่านเหมือนกับตีนใจท่านกินอยู่ครับผม
บ่
เมืองพี่น้องตีนใจท่านกิน
โอ้ย ครับขอบคุณครับผม
จมไงครับจมไง
นานนานนานก่อนก่อนที่จบคลิป
ข้าวมันเยอะด้วย
ก่อนที่จบคลิปเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่กินเฮ้ย พอจบคลิปปุ๊บตักใส่ปุ๊บใส่เจ้าของเลยอีบ่เคยเอ้ยกระดูกกองอยู่โอ้ทางมาลักอีก
บ่กินแล้วครับ บ่กินแล้ว บ่กินแล้วอ่ะ
ครับบุญมึงช่างโม่ครับบุญเอ้ย
ครับผมมีน้องมา
เบิ่งเบิ่งวันนี้ใบสมุนไพร
ไอ้ ใบ
เอ้ยนี่ใบสมุนไพรห
ใบมอน
แสบึนัวครับแสบนัว
ครับ
สมุนไพรครับ
โอ้ยทองได้บนครับเว้ย
ครับ ใครได้ครับผมมากินข้าวบ้านจะพาเพิ่นกับใครเนี่ยครับผมผมเวลาถ่ายคลิปเนี่ยผมก็บ่ต้องใส่แฟลชครับพี่น้อง แค่นี้อยู่ครับก็ขอบคุณเลยครับผมพี่น้อง <laughs> กินข้าวอิ่มมาแล้วหยอกเล่นเด้อบาโบเอ้ยหักนะครับไปหยอกเล่นครับ
เบิ่งอะไรเนี่ยภาษาเลย
เอาครับพี่น้อง
ขอบคุณอาหารแรงมื้อนี้
ครับขอบคุณแล้วครับวันนี้ก็ ครับ
ที่เห็นให้ผมต่อชีวิตได้อีกสามมื้อ
ครับ <laughs> ครับ
น้ำ
กินข้าวหวอมโหนวนครับก่อนที่ก่อนกินข้าวมันก็ต้องมีเป็กมีจักนะครับผม ธรรมดาครับ
น้ำมะตุ้มครับ
เอาส้มน้ำโกโก้
ครับอืม เอาครับพี่น้อง จบอีดีเลยป่ะนี่
จบแล้วนะ
เอาเมายังเอายัง
เดี๋ยวครับกินข้าวอิ่มอยู่
เอ้ยท่านท่านออกของให้เขาอยู่
บ่เอา
อืม เอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มาท่านได้กินผักลวกโชว์เลยเดี๋ยวโชว์กันนี่ครับ
อืม เอาอย่าง
ผักลวก
ต้องกินปลาแดกนะ
กินปลาแดกมาเป็นได้กินแต่ผักครับ
เพิ่นเอาคะ ทางภาคกลางเขาเอิ้นผักเหม็น
อืม
แม่น
เอาบ่าวหยอง
อันนี้ตอนเด้อครับตอน
ครับเอาว่ามีหยังสิฝาก เอฟ ซี เนี่ย
โอ้อยากอยากฝากของตอนไก่ผมตัว
โอเคครับเอาเอาทานปลัดขิก
ครับผม
ฟากระดูกบ่
อื
กินกินกินปลาแดกบ่เป็นครับไม่กินผักครับ
ม
โอ้ยเอาครับช้างโม่อีสานแซ่บนัวครับ
โอ้ยอิ่มแล้วครับพี่น้องเอ้ยมันแสบหลาย
ครับเอา
ครับผม
เอาครับบาโบครับ
มันแม่นไหม
อ๋อผมก็อิ่มแล้วครับผมกินน้ำแล้วครับเลย
โอ้ครับผมก็ขอบคุณเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็โอ้มากินข้าวบ้านบาโบครับมื้อนี้
ตอนไหน
ครับ
ไอไอผมเอาเล่นนะครับผมกินเป็นตอนนะครับปลาแดก
<laughs> เอาละเอาละครับเอาพี่น้องครับ จังหวะแล้วครับคลิปนี้
ยังเห็ดกับเขายังแป๊บเดียว
เดี๋ยวที่ละอย่าว่าจังหวะที่ละ จังหวะเดินนาง
มันก็เต็มอันนี้
ข่อยยังยกสองกันนี่เพราะว่ามันยังไหลต้มไก่ <laughs> มันยังเสียบพี่น้องเอ้ย
ก็เบิ่งกับเขาอ่ะตอนแรกต้องไก่อย่างเดียว
อืม ไปเจอโมเมนต์นี่ข่อยเสียบไอ้ผักลวกกับปนเขียดเนี่ย
เดี๋ยวก็ปนเดี๋ยวก็
อืม
หุ่นย่ำบ่มีไฟแตะเลย
เอาสวัสดีครับให้ภารกิจกินข้าวครับผมครับสังโมครับผมโอเคครับพี่น้อง
อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วครับเดี๋ยวครับ
ครับ
อิ่มแล้วครับ
ครับโอเค
ครับ
เอาก็ฝากที่ละว่าจังไหน
ก็ฝากหลายหลายหลายฝาก
ครับ ฝากหลายรอบแล้วครับ
เอาโอเคครับ
เจ้าบ่ได้บ่
จำไม่ได้หรอครับ
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็โอเคครับผมครับสวัสดีครับมึงตาพวกกูครับผมสามเป็กแล้วครับ <laughs> ครับผมขอบคุณสวัสดีครับผมเบาเฮงเบาสันใจครับผม
น้ำ
ครับ
บ่แม่น